DIY Hack คลิปนี้จะมาชวนทุกคนทำ
อุปกรณ์กันหมาลอดประตูรั้วหน้าบ้านกัน
ไป เรื่องก็มีอยู่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเชอรี่อุ้มซาโดะไม่ทันค่ะ แล้วนางก็วิ่งออกมาจากกรงแล้วก็มาที่ตรงช่องข้างล่างประตูหน้าบ้านอันนี้นะคะ ใจแทบตกลงไปอยู่ตาตุ่มเพราะว่ากลัวมันจะลอดประตูข้างล่างไปค่ะ
เหมือนแบบนี้เลยค่ะ ที่จริงแล้วสองเหตุผลหลักๆก็คือ
คือไอ้รูข้างล่างเนี่ยที่เป็นประเด็นว่าหนึ่งจะมีหมาของเราลอดออกไปข้างล่างจะมีคางคก งูต่างๆเลื้อยเข้ามาในบ้านได้ แล้ววันนี้เราจะไปดูกันค่ะ ว่า จะต้องทำยังไงกัน เพื่อที่จะกันเจ้านี้ไม่ให้ออกไปจากบ้าน มีผู้ชายสุดหล่อมาช่วย ไม่ใช่คนนี้นะคะ แต่เป็นคนนี้ มาดูกันค่ะว่าทำยังไง
อย่าลืมแคปหน้าจออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันนะ เชอรี่แปะลิงก์ไว้หน้า bio สั่งซื้อออนไลน์ได้เลย
ตัวนี้เป็นแผ่นพลาสติกแข็งมาก
แผ่นตะข่ายพลาสติก
แล้วก็โซ่
แล้วก็โซ่ cable tie
cable tie เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แนะนำว่าซื้อติดบ้านไว้เพราะว่าต้องใช้กับหลายอย่างค่ะ อย่างแรกคือวัดขนาดประตูก่อนว่ายาวแค่ไหน กางออกมาใส่โซ่เข้าไป เสร็จปุ๊บก็พับด้วย cable tie
ใช่รัดไว้
แบบนี้รัดไว้อย่างนี้นะคะ
ใช่ เนี่ยแล้วเนี่ยพับตรงนี้ให้มันเท่ากัน
พับนี่หมายถึงว่าแบบพับเพื่อให้มันเป็นรอยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ไปสักระยะหนึ่งเราก็จะยึดโซ่ไว้เหมือนกันนี่แล้วก็จะเอา cable tie ยึดโซ่ไว้ เห็นไหม มันจะได้ไม่หลุดออกจากกันเนี่ยเราก็ยึด
โอเค
นี่
แน่ DIY บ้านไหนไม่มีผู้ชายช่วยทำก็สามารถทำเองได้นะคะ ง่ายๆแค่นี้เอง
7. ยึด cable tie กับโซ่ และเว้นระยะประมาณ 3-5 อัน หรือตามความถี่ที่เราต้องการก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้ว
นี้เราก็เอาตัวกั้นทั้งหมดนี้นะคะ มากั้นข้างนอกบ้านเราจะไม่กั้นในบ้านนะคะ จะยึดตัวแผ่นพลาสติกกับ ตัวประตู
รัดไปตรงนี้ ให้มันอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างล่าง แต่ไม่ยากเกินความสามารถเราค่ะ ได้แล้ว
มันก็จะสูงประมาณนี้พอดีเห็นไหมมันก็คือยังมีรูลอดได้นิดนึง
นี่
เพราะมันจะได้ไม่ลากพื้นไง
จะได้ไม่ลากพื้นแล้วก็เก็บฝุ่นนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แนะนำนะคะว่า ให้มีอีกคนหนึ่งอยู่ข้างในนะคะ เพื่อที่จะช่วยสอดกลับมาแบบนี้จะง่ายมากค่ะ แล้วเราก็แค่ใส่เข้าไป ที่หัว แล้วก็ล็อกเป็นอันเสร็จง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีทำยึดอยู่หลายจุดนะคะ มีจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4แล้วก็จุดที่5นะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของโซ่ด้วยว่าเราเลือกน้ำหนักโซ่หนักแค่ไหน เราอยากจะให้มันมั่นคงแค่ไหนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือการตัดตัว cable tie ที่ไม่จำเป็นออกนะคะ สวยงามเสร็จแล้ว
การไฟปิด
นี่สามารถเลื่อนได้เบาๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ถ้าทุกคนมีประตูเล็กแบบนี้นะคะประตูเล็กเชอรี่ไม่ได้ใส่ตัวโซ่นะคะแต่ว่ากันใช้ cable tie ข้างบนข้างล่างเลยนะคะเพื่อที่จะกันไม่ให้น้องออก เสร็จแล้วซาโด
ทดสอบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง
เย้
เสร็จแล้วเหนื่อยเลย
นี่ทั้งหมดนี้เป็นผลงาน ง่ายๆใช้เวลาแค่15 นาทีเองนะคะง่ายแค่นี้ทุกคนสามารถไปลองทำกันได้นะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องหมาตัวน้อยๆที่จะไม่
จะได้วิ่งเล่นในบ้านอย่างปลอดภัย
ใช่คราวนี้ซาโดะก็จะวิ่งเป็นอิสระได้แล้วค่ะเพราะทุกวันนี้เนี่ยเราไม่กล้าปล่อยเขาออกมาข้างนอกบ้านเพราะว่ากลัวเขาจะมุดไปตรงรูตรงนั้นนะคะและที่สำคัญจะป้องกันสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้ามาได้ด้วยนะคะไปซาโดะไปวิ่งกันไป ปกติไม่กล้าปล่อยค่ะ วิ่งมาเลยจะออกก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะตอนนี้ วิ่งเร็วความเร็วไวแสงค่ะ ถูกและง่ายแค่นี้เองไปลองทำกันดูนะคะทุกคนบาย